بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เรามีชีวิตในการรับฮิจเราะห์ศักราชใหม่นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับได้ให้ ศักราชอิสลามนั้น เป็นที่มานะเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับที่จะให้เรานั้นได้มีโอกาสได้เรียนรู้และก็ได้รับบทเรียนนะครับในปีใหม่ของอิสลามนะครับ จึงจะเห็นได้ว่านะครับใน ปีใหม่นะครับของ ศาสนาอื่นๆนั้นจะเริ่มต้นมาจาก ผู้ที่เป็น ศาสดานะครับอาจจะเป็นวันเกิดนะครับ ของศาสดานั้นๆนะครับแต่ที่มาของ ปีใหม่ของอิสลามนั้นนะครับ ก็ได้เริ่มขึ้นในยุคของท่านอุมัรอิบนุคอฏอบนะครับ ซึ่งในเวลานั้นนะครับ ท่านได้ รับจดหมายที่กลับมาจากท่านอบูมูซาอันอัสอารีนะครับ ท่านได้รับจดหมายของท่านอุมัรอิบนุคอฏอบในเวลานั้น แต่ที่ จดหมายนั้นไม่ได้ระบุวันเดือนปีเอาไว้นะครับจึงส่งกลับไปยังท่านอุมัรซึ่งเป็นคอลิฟะห์ในเวลานั้น อุมัรอิบนุคอฏอบก็ได้ทำการเรียกบรรดาซอฮาบะห์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายนะครับเพื่อต้องการที่จะหารือในการที่จะเริ่มต้นศักราชอิสลามนะครับ ก็มีผู้ที่ได้นำเสนอในเหตุการณ์นะครับต่างๆของประวัติศาสตร์ บางท่านก็นำเสนอใน การประสูตินะครับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็มีการนำเสนอหลายๆเหตุการณ์ นะครับ จึงจะเห็นได้ว่ามติได้ไป ตกอยู่ที่การฮิจเราะห์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการฮิจเราะห์นั้นนะครับมันมีความเป็น ทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวนะครับที่ เกิดขึ้นต่อบรรดาผู้ศรัทธานะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นนะได้ทำการอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่เมืองยัสริบในเวลานั้นนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือ ตัวของท่านรอซูลุลลอฮ์เองนั้นก็ได้ไปวางรากฐาน นะครับอันสำคัญในเมืองมะดีนะห์ในเวลานั้นนะครับ หลังจากที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ทำการอพยพไปนะครับเกือบที่จะหมดแล้วก็มีอยู่ไม่กี่คน รวมทั้งท่านรอซูลุลลอฮ์ด้วยนะครับ ชาวมักกะฮ์มุชริกินจึงเห็นว่าแน่นอนเหลือเกินนะครับถ้าหากว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นนะครับได้ ไปตั้งหลักฐานอยู่ที่มะดีนะห์นั้นก็จะเกิดความเข้มแข็งในเรื่องของจำนวนผู้ศรัทธาและหลังจากนั้นก็จะ มายึดเมืองมักกะฮ์ในที่สุดนี่คือความหวาดกลัวที่จะเกิดขึ้นในกับ มักกะฮ์ในเวลานั้น พวกเขาจึงลงมติกันว่าถ้าปนันนะครับให้ได้ทำการสังหารท่านนบีมุฮัมมัดเสียนะและอิสลามก็จะหมดไปจาก แผ่นดินด้วยนะครับนี่คือ มติของมักกะฮ์มุชริกีนในเวลานั้น นะครับ ก็ ในคืนนั้นนะครับเป็นคืนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้รับวายูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงการฮิจเราะห์ไปยังเมืองมะดีนะห์ในเวลานั้น บรรดามุชริกีนนะครับ อาซาคันคนนุ่มนะครับถือดาบนะครับล้อมบ้านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้สั่งเสียกับอาลีบินอบีฏอลิบให้ได้นำนะครับ ของที่เขามาควักเอาไว้นะครับไปคืนให้กับผู้ที่เขาได้นำมาควักไว้นะครับ กับท่านนบีในเวลานั้นนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็ให้อาลีนั้นนะครับได้ทำการนอนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นอนอยู่นะครับคืนนั้นจึงจะเห็นได้ว่าประกายดาบนะครับ มากมายนะครับที่ล้อมบ้านของท่านรอซูลุลลอฮ์แต่รอซูลุลลอฮ์ก็นะครับ ได้ออกไปจากบ้านของท่านโดยที่ไม่มีผู้ใดนะครับได้เห็นตัวของท่านรอซูลุลลอฮ์เลยนี่คือตักดีรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ จนกระทั่งว่าพอรุ่งเช้านะครับพวกมักกะฮ์มุชริกินบอกว่าเสียท่านบีมุฮัมมัดเสียแล้ว เลยพวกเขานั้นนะครับจึงได้ตั้งรางวัลอูตึง100ตัวนะครับว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถจับตัวนบีมุฮัมมัดได้นะครับ ก็มีบรรดาผู้ที่ขั้นอาซานะครับมากมายนะครับที่ได้ ติดตามลาตัวของท่านนบีนะครับ นี่คือให้เห็นว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นนะครับได้เตรียมการเอาไว้นะครับในเรื่องของการฮิจเราะห์นั้นนะครับ เส้นทางที่ท่านไปนั้นนะครับไม่ใช่เป็นเส้นทางที่ปกติไม่ใช่เป็นเส้นทางที่ ผู้คนเดินกันตัวไปแต่ท่าน และอบูบักรนั้นได้ใช้เส้นทางที่ ที่ไม่มีใครได้สัญจรไปก่อน หน้านี้นะครับ จนกระทั่งว่าท่านไปอยู่ในถ้ำนะครับและก็ได้พักอยู่ในนั้นนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก็มี บรรดานักอาสาที่จะตามลานบีก็มาถึงปากถ้ำพอดีนะครับ ก็ไปเห็นถึงสภาพของถ้ำแล้วนะครับมา ก็คงคิดว่าน่าจะไม่มีใคร แต่พี่น้องที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเป็นห่วงของอบูบักรในเวลานั้นจะเห็นได้ว่าอบูบักรมีความกังวลมากแน่นอนเหลือเกินว่าถ้าหากว่าพวกเขาเหล่านั้นเพียงแต่ก้มนิดเดียวก็จะเห็นแล้วว่ามีคนอยู่ภายใน แต่ถ้ารอซูลุลลอฮ์ได้ปลอบใจอบูบักรว่าแต่จริงนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงอยู่รวมกับเรา นะครับ จนกระทั่งว่าต่อรอซูลุลลอฮ์นะครับได้อยู่ในถ้ำนั้นเป็นเวลา3 วัน 3 คืนและหลังจากนั้นท่านก็เดินทางต่อไปนะครับเป็นทางวันและก็ทางคืนจนมีนัก ตามล่าท่านคนหนึ่งชื่อ สุรกอนะครับบินยูซุฟนะเห็นท่านพอดีก็ควบมาเพื่อที่จะครุบท่านนะครับมานั้นก็ล้มลง นะครับทำอยู่พันนี้จนถึง3 ครั้งนะครับจนก็ว่าสุรกอบอกว่าเรานั้นไม่ได้ต่อสู้กับ พลังธรรมดาแล้วแต่เป็นพลังเนื้อนะครับที่ แอบแฝงอยู่นะครับ สุรกอจึงขออภัยจากท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้ห้าไปนะครับ กับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับจะมีการนำเสนอในการฮิจเราะห์นี้ในครั้งต่อไปเพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้กับเราขอฝากเตือนตัวผมวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิยะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์